มันคือสัตว์ที่ดุร้าย และมันก็หายด้วย
โอ้ยไม่ได้หรอกมันไม่ออก เกล็ดมันแข็งเมือกมึงแน่ใจว่ากินได้เหรอวะ
กูว่าอย่างนั้นเนี่ย โอ้ยปลาทุบหลายทีแล้วมันยังไม่ยอมตายเลย
เฮ้ยปลาเฮียนี่มันแดกยาก ยงยากอะไรลุงหินเจียเด็กคนเรื่อง เนี่ยเอาเลื่อยเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยโธ่ ยากที่ไหน เนี่ยแค่เนี้ยลุงง่ายจะตาย
เอ็มเพียบไม่เคยกินฝุ่นเกิด
เนี่ยโหลตอนนั้นน้ำสายยางก็ลากมาได้เนี่ยสาว
เกล็ดมันหนาเนื้อขาวอ่ะ
ไอ้จาน
โอ้เรื่อง ไปเถอะอยู่พักพอ
ทำไมเนื้อมันขาวอ่ะ
เหมือนหมูอ่ะ เนื้อหมูเลย
อืม
ปลาปลอม ยัดไส้มา
ต้องตายแหละเอาแทงมันละเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้เลือดมันออกเยอะ เดี๋ยวตัวซีด ดูดิหายใจไม่ได้เลือดออกอย่างว่า ก้อนเลย เลือดออกเยอะ
อืม
มีตัวใหญ่เนาะ
มันต้องมีวิธีมันต้องแทงอย่างว่า สบายแล้ว
นี่ก็
ยังหายใจอยู่นะ
โอ้ยนิดนึงนะอย่างนั้นนะไม่นานแล้ว
รอได้ใช่ไหม
โดนตัดขั้วขนาดนั้น
เนี่ยไม่นิดนะ ลงน้ำไปป่อเลยดูหางสะบัดสิ สะบัดมีด สะบัดมีดกระเด็นโดน เจ็บอีก เกลกินฟันดินสบายแล้วเผาเกลือสบายไปแล้ว
นี่ยังไม่ตายเลย
หาอะไรกินยากก็อย่างนี้แหละ
ไม่ตายนะครับ ตัวนี้เขาว่าตัวละหมื่น
ตัวหมื่นเลยเหรอ
แต่ว่า
อเล็กโทรมาเลยเราจะไปขาย
80 เซนน่ะ5,000 80 เซน5,000อันนี้มันกี่เซนวะ เมตรเลยมั้งเนี่ย ถึงเมตรไหม
เกือบอะ
น่าจะ80
อืมราวเนื้อพอดีอะมั้ง
80 90เลยนะเนี่ยเกือบเมตรอ่ะ
เกือบเมตร
ก็ไอ้ไม้นี่แผ่นเมตรหนึ่ง
โอ้
อืม
นี่แหละเมตรหนึ่ง
เมตร นี่ถ้าดึงตึงๆก็พอดีอะเมตรเหมือนกันดูปลาย
นี่แหละไม้นี่เมตร
ปากอยู่นู้นนะ
นี่ละไม้เม็ดนึง
โอ้นี่แหละพอดีรู้เลยเมตรหนึ่ง สาว ตายยังเนี่ย ยังนะ เนี่ย
เออ
ใคร
ไม่ใช่นี่เหรอ
โอ้ย
ยังเลยพี่ออยทำไงอ่ะ
เลือดออกเป็นกระมังแล้วไอ้ไม่ตายเลย
เฮ้ยไอ้เรื่องเขาป๊อกเดียวตายหาเลย
ใช่เหรอ ของหลายที่
เคาะหัวทีเดียวตายหาแล้ว
ขอสามทีแล้ว
แล้วพุงเพิงเป็นที่อะไรน่ะ
ฮะ เจ้าเกตออกอ่ะ
มิ
ลองสับดู
กูเห็นมันเอาเตาะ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 มันก็ออกแล้ว
เอาอะไรต่อ
ขอนน่ะ
ต่ออะไรวะ
ตอนที่เขตมันน่ะพอช่อยไปตอนมันก็เอาค้อนตอกกันเลยนะ
เหรอ
เออหงอนนี่มันนี่นกหมดกรงเลยละงูแดงหมดกรงเลย
เออ
เหลือมเหรอ
ไอเหลือมเข้าไปออกไม่ได้จ้ะนี่
ไอ้กูจะเลาะ
กินแล้วไง
กิน
กินแล้ว
มันได้ไง
นกไอ้นี่
ออกไม่ได้
เมื่อมันยังไม่ตายอ่อย
นกเอียง นกเอียงกำลังพูดได้ด้วย
ไม่ตายมันเคาะหัวมันตายดิ
กูก็ฟาดไปตั้งหลายทีแล้วอ่อย
มีดแทงคอด้วยเหรอไม่ตาย
มีแทงคอด้วยโอ้โหด้วยไอ้เหี้ย
เอาเลยเหรอ
มันเนี่ยมันเอาเคาะป๊อกเดียวตายเลย
ตายยี่อะไร
มึงตัวไหนดูกูมึงเอาไม้มาตีดิ มึงตียังไงวะปลาไม่ตายเนี่ย
เอาเขียงมาฟาดเลยนะต้องอยู่กับการคอไม่อยู่อ่ะ
เอาป๊อกตรงหัวมันน่ะ
หรือว่ามันนั่นนี่มันยังไม่ได้นี่หรอ
ไม่ได้ มาไม่ได้
แต่มันคงนี่แล้วล่ะ
ชาแล้วแทงเลือดออกไปเยอะ
มันคงจะ
โอ้ยมันแทงคงแทงคอเหี้ยไม่ใช่ภาพ โอ้เสียไปงับมือจริงเลย
อืม
เอองั้นกูฟาดโอ้เล่นกระดูก
อ๋อมึงไม่ตีตรงนี้
เล่นกระดูกกูเลยกูว่าจะไม่ตีหัวมัน
เขาจะเน้นความสวยอยู่
แต่มันตายแล้วล่ะมันตีตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ตีก้านคอ เออ
ตายแล้วล่ะ
สามที
เขาเน้นความสวยอยู่
โอ้โหเหี้ยเก็บแม่งเหี้ยอย่างอะไรวะเนี่ย
ระวังเอาไม่ได้หรอก กูยังงงว่ามึงจะทุบยังไงของมึง เลาะไม่ออกเดียวใช้ฝีมือ เมื่อไปเล่าเรียนมาที่ โยโกฮาม่า
อุ้ยเหี้ย ปลาอะไรเนี่ย
แปลของซ้าย
เฮ้ยเก่งเป็นงี้เว้ย
มันแก่ป่ามันไม่ใช่ว่าสายพันธุ์ปลานิลไอ้อ้อยเดี๋ยวมือ
คมเว้ย
อืม
เป็นคมจิ๊บเลย
ทำยังไงไม่ออกเราต้องโชว์ฝีมือนี่มีเล็ก
ต้องลอกหนังอย่างเดียว
เฮ้ยเอาหนังไว้อ้อย
และ
เฮ้ยเกล็ดมันยาวอย่างงี้เว้ย
โอ้ย
เกล็ดมันยาวมาอย่างงี้เกล็ดมันไม่ได้เป็นแบบนั่นเว้ยเฮ้ย
เป็นเส้นๆมาเลย
โอเค
โอ้อ้าวไม่ใช่เยสเคนี่ปลาเค สาวไทยโอ้ยบ้างดิให้ถ่ายตอนขูดปลาบ้างดิ
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่นะ ได้เก็บไว้บ้าง เอาขึ้นไปบนนู้นเดี๋ยวนะมันกระเด็น กี่โลเนี่ย
โอ้
5 โล ไม่เกิน
เกือบเมตรแล้วนะ
ไม่ปลายมันเลยเนี่ย
แน่น
โอ้โห
ตายไหม
นี่ต้องทุบหัวเนี้ยป๊อก
นิ่งอะ
มันเลือดมันออกเยอะแล้ว
เฮ้ยนั่นโดนอะไรมาวะน่ะ
ไม่ได้แล้ว
วันนี้ไม่กินเดี๋ยวกินพรุ่งนี้ก็ได้
น่ะมึงตัดหัวออกก่อนดิ
ไม่เป็นไร
การอย่าเข้าไปเดี๋ยวเหยียบตะปูปล่อยมันนะมัน
ปล่อยได้ไงทุบหัวทั้งทุบทั้งแทงมัน แหมเราก็ใครวะตกได้ในคอ
ตายแล้ววะ
อ๋อไกลกลับแล้ว
ลงในเฟซ
ปลาทองเหรอ
อ๋อไม่เข้าเลยนะไม่สะเทือนเลยนะ
เออเนี่ยก็ไม้ตะกับปักกูดิ
แต่เลือดมันออกเยอะมากเลยโหกูแทงเลือดพุ่งหายเต่าดิ พูดออกมาเลยเลือดอ่ะจนไม่มีเลือดเลยก็เนี่ยเริ่มนิ่งเลย
อืม
เลือดไม่
นี่ก็ละถ้ามันไม่อยู่อ่ะมันดิ้นอย่างนี้เลย
การทำปลาจะไม่ให้คาวต้องเลือดออกก่อนก่อนจะตายมึงดูในคลิปป่ะไอ้ออยไม่ใช่ว่าสุ่มสี่ห้าทุบให้ตายหาเลือดข้างเนื้อแดงเสียปลา
มันจะได้ไม่คาวเหรอ
เนี่ย
อืม
เลือดออกก่อน <laughs> ก็
เลาะไปอย่างนี้เลยนะเองก็
อ๋อเอาเลือดออกก่อนนะ
แบะเอา
เอาเลือดออกก่อน
ลอกเอาหนังมา
ปลาทะเลกูเห็นเขาตัดเนี่ยเข้าไปเนี่ยเอากรรไกรตัดตรงคอปลาปุ๊บเลือดมันออกมันก็ลอยอยู่ในน้ำอ่ะจนมันตายเขาเอามาทำมาแล่
ไอ้เหี้ยมันปลาไดโนเสาร์บอกเนี่ยไอ้เหี้ยมีตีนด้วย เห็นไหม
นี่มันไม่ใช่ปลาทะเลดิ
เนื้อใสแจ๋ว นี่ปลาอะไรจืดเหรอ
ตรงนั้นลุงแก้ว
จืด
ไหนวันนี้ไหนว่าจะไปดูเขา
อ้าว นี่หางมันเหมือนชะโดไหมไอ้เต๋ามึงดูหางมันดิ
ไปตอนไหนวะ
ถ่ายรูปหางไว้ใกล้ๆดิ
มีไก่กินข้าวเหนียวเต็มข้าวเต็มหม้อเลย
นี่ ยัง
กรีดท้องเลยแล้วก็เลาะ
ไส้ออก
ไก่ทอง
ทำมันจะ
มีดไม่คมเปล่า
โอ้นี่สุดยอดเลยออย ดูเนี้ยแทง
โอ้ยเหี้ยเกล็ดไม่เหมือนปลาบ้านเรานะ แม่งสุดยอดเลยนะ
ผ่าท้องเหรอผ่าท้อง
เกล็ดมันยาวมานี่นะ
ฮะ
โอ้มันยาวตามลายมัน
เออเดี๋ยวตามลายนะนี่แกะมันเนี่ยเกล็ดมันไม่ออกนะ
โอ้โห
มันติดกันเรียบร้อยแล้ว
แทงเพิ่มเลยนะ
ไม่แทงเพิ่มหรอก แต่ยัง
ตายแล้วไม่ตายมันจับนี้ไม่ได้หรอกแม่งแหวงอย่างนี้เลย
โอ้มีแทบมันยังไม่เข้าเลย
เหี้ยปลาเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้มีหน้าอะไร ลุงท้องตะโคที่เอาไปอ่ะมันเอาไปเผาเกลือ
ง่ายกว่า
ไม่มันคงคอนเก็บไม่ได้เรานี่แหละ
เราก็คงจะต้องเผาเกลือ
อ๋อรอเอาเนื้อ ใส่เกลือก็ไม่เข้าแล้วดูท่าแล้ว
ไม่เข้าอ่ะ
กูจะเอาอะไรผ่าหินเจีย
ไปเรื่อย
มันเหมือนกับ
เอาไปเรื่อยเล็ก
พลาสติก
เสื้อเกาะเลยเนี่ย
เหมือนพลาสติกแข็งอ่ะ
ยาวออก
ให้เวลามันหน่อย
เลือดกำลังออกอะ
โอ้ นี่มันเลือดออกไปเรื่อยๆมันจะรอดหรอวะออย รอด ดูดิ
เอากูโยนลงน้ำเถอะ
นี่เรื่องของมัน
อ๋อมันได้น้ำมาเลยดื้ออย่างเงี้ย
ไม่เอาเราล้างสะอาดตลอดเอาตัวของเราตลอด รอมันก่อนดีกว่า
ไอเรานึกก็เหมือนมันช่อนธรรมดาใช่ไหม
ว่าเกล็ดมันน่าจะออกมาเป็นเกล็ดแต่ว่าเหมือนปลาแรดอ่ะ
แต่ว่าไม่
อยู่สายพันธุ์
ฮะ
อยู่สายพันธุ์ต่อ
โอ้ไม่ตายเลยออย
เออ
นะ
หนังมันหนาว่ะ
ยังไม่ตาย
เสียงมันอย่างไอ้นี่เหมือนไม่ใช่ปลา
เหมือนปลาพลาสติกเลย
มันเป็นเหมือนไอ้พวก
โอ้กระดูก
ไดโนเสาร์นะหาพวกเนี้ย
ไอ้ตั้นเขาบอกปลาไดโนเสาร์เสียดายไม่อยู่
อ๋อไอ้ตั้นนะ
ตั้นเขาบอกปลาไดโนเสาร์
แสดงว่าเขาดูในนี่เลย
เขาบอกมันคือ alligator เขารู้จักชื่อหมด
เนี่ยนะ คีบมันออกเนี่ยอย่างมีขาเลย เปลี่ยนจากขามาเป็นคีบอะ
ตัวเนี้ยลงน้ำอ่ะ ยังไม่ตายยังดิ้นอยู่แล้ว
โอ้ยสัตว์ ผ่าขนาดนี้แล้วตุ๋ย
เดี๋ยวไปปล่อยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปปล่อยต้องเก็บคืนก่อนนะ
คงปล่อยไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีด เรียบร้อย เดี๋ยวเมื่อกี้ทำปลาไปไง ตีเหยียบไป
ดู
เหยียบด้วย
เกี่ยวกับเป๋าก็เดียวเป๋าวางก่อน
ไม่มีด้วยอ่ะ
ขอผ่า ให้ไปได้เท่าไหร่ 5:30 แล้วไหมเต๋า
6 โมงแล้ว
โอ้แดกที่อะไรเนี่ย
มีปลาไหมปลาไหม
สารพัดอ่ะ
แต่กินหมดมันนั้นมันคายมามีกระดูกไก่ฮะกินหมด
อืม
โอ้ตับยาวขนาดนี้เลยเนี่ย
นะ
แจม
โอ้ตับ
เฮ้ยมึงเอากระเพาะมาก่อนดิ
โอ้โห
เดี๋ยว
นั่นน่ะมีพริกมีเพิกด้วยมันแดงหมดเลยไหม
เอาเครื่องในออกก่อนเครื่องในออกก่อน
โอ้มีพริกด้วยเครื่องแกงเครื่องแกงเข้าไปเลย
โขกไว้เลย เกลเขาไม่โขกให้เราของเขาโขกอะไรกันนักหนาวะ
เพาะเหรอเนี่ย
เหี้ยตับงูเลยวะ
ตับเหรอ เออยาวเลย
คนละเรื่องอ้อย
ตัวมันยาวตามตัว
กินไม่ได้อายุไม่ถึง เด็ก น่ากิน
เดี๋ยวก็ป้อมแตกแล้ว
ดึงได้ไหมล่ะ
หั่นอีกหน่อย
น้ำมันนะ
มันหน้าหนาวเลย
มันแดกปลาหมด แดกเศษอาหารต่ออีกอะ
มันไม่อิ่มมัน
กินหมดบ่อเกลี้ยงเลยอ่ะ
แต่ว่าไม่มีแล้วเนี่ย
นี่ก็เพาะกับตับ แยกกันไปดิ
ตับยาวอย่างนี้เหรอ
ป้ามาช่วยยัดน้ำแข็งหน่อย มาซื้อมา20 บาทไปยัดน้ำแข็งให้หน่อย
มันทั้งนั้นเลยดีอยู่ไหนวะเนี่ย
ยัดเข้ากระติก
นู่นเหรอวะ
ใส่กระติกแดง
ไม่ใช่
ว่ามันดึงออกมาทั้งยวงก่อนดีกว่ามั้งตุ๋ย
อ๋อไปเอากระติกนู่นมาอยู่ข้างต้น
ฮะ
ดึงออกมาทั้งยวงเลย
มะม่วง กระติกข้างต้นมะม่วง
เดี๋ยวไอ้กระเพาะมันแตกเหม็นใหญ่
ไปเอากระติกมากระติกข้างต้นมะม่วง
นี่มึงดึงเนี่ยมึงผ่าไปได้อีกเนี่ย
กูก็ว่าเลย
ตัดไม่อีกหน่อยนะตุ๋ย
ผ่ามาอีกดิ
หันไว้ถึงหางเล็กๆนี่
ถึงรู้ตูดมานี่เลย
ออกมาแล้วนะ
เสียดายเสียดาย โอ้แม่งไม่เข้าแล้ววะ
แม่ง มี
ซอยดิ
ผิดทางป่ะ
แสดงว่ามีอะไรวะ
โดนกระดูกเขาให้แล้ว
มีกระดูกเหรอ
ที่เล็กไปเปล่า
ขวานอะไรที่ว่าจ้วงแม่งเลย
เอาไว้ขวานเอาไว้
มีด้วยไง
ไม่ต้อง กระดูก
อ๋อที่กระดูกนี่หันไม่ไป
อ๋อเขาอยากกินห่อหมกเดี๋ยวทำให้ โอ้เที่ยงคืนมึงก็ยังนั่งอยู่เลยมึงได้กินอยู่แล้วไอ้ออย
มึงอะไอ้เหี้ยตัวคิดเลยสัตว์โฮโมก มาเดี๋ยวพ่อล้างให้มา
พอแล้ว
ไส้ทำเนี่ยไตปลา
โอ้โหดูดิตับแม่ง
พี่ออยไส้ทำไตปลา
ตับนี่ห่อหนึ่งเลย
โอ้ยไอ้ที่ดีอยู่ไหนวะ
นี่ดีแม่งก็ใหญ่เนี่ย
โอ้ดีอยู่แล้วเหรอ
ใช่ป่าวะ
โอ้ยบนห้องเลย
นี่คืออะไรมัน
อะไรอะ
ใช่ป่ะออย
มันเกาะตับเนี่ย
มันกินอาหารมันไงเอาเยอะมาให้หน่อย
อัดคลิปอะอัดคลิป
กูว่ามีต้องมีหลงกุบกุบบ้างแหละมึง
นะ
ร้านอาหารที่เขาขายเขาทำไงไม่รู้นะ
มันมีเมนูด้วยนะปลาเบซอน alligator
อย่างว่าคงน็อกไว้นะ
เนาะ
ที่เราไม่ได้แบบเขาอ่ะ โอ้โห ปลาทะเลป่ะเนี่ยออย
ปลาอะไรให้
เออ
ฮะ
ปลาอะไรวะนะ
ปลาทู
ต้องถุงแล้วอ่ะ ได้ถุงไปดิ
เอาถุงไหมถุงไหม
ได้
ไกล
ทิ้งเอาถุงใหญ่ๆใบที่กลัว
เอาถุงไป อะไรวะ
ปลาทู
ทู
ปลาทูต้มยำปลาทูที่มึงแดกเมื่อวันก่อนไง
นี่ไม่ใช่หรอกนี่อย่าได้บอกว่าไม่มีปลาทู
ไม่ใช่มึงต้มยำมันกินไม่หมดก็โยนทิ้งไง
ปลานิล ไม่ ละลายไปเองนะ
มันกินแล้วมันอยู่หลายวันนะ อย่างน้อยต้องมี 5-6 วันนะ
ไม่น่าอะไรว่าหรอกไอ้เหี้ยมันแดกหมดบ่อขนาดนี้ เอาไปที่ตกกูเดียวขึ้นมาทุกตัวเป็นแผลทุกตัว
เนี่ย โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
มันกินไม่ได้มันกัดเอา
อันนี้ ปอดมันมาไว้ออย
ใหญ่สุดแล้ว
น่าจะใช่วะ
ปอดแม่งยาวบื้ดเลยอ่ะ
พี่สวย
อะ
ใหญ่สุดแล้ว
โอ้เลย
การไม่กล้าจับ
มาวะม้วนม้วนม้วนปากวางไว้ วางม้วนปากลงดิม้วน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 
หมุนไงอะ
ม้วนให้มันใส่ง่ายๆอ่ะ
ฮิว กลายไปชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนนะ
วางไว้ก่อน
อ้าว
ไปเลย
นี่วะ
ทำไมก้างมันเยอะจังเลยอะ
ฟันขาตัวเองด้วย
ต้องใช้มีดหมอ
ออกมา
ลงอย่าให้เสียหายนะดูภาพโพสเด็กอายุ18ห้ามดูมาอะไรด้วยนะไม่ใช่ว่าให้เด็กอายุหลังอะไรเด็กอย่างไอ้เฮียเนี่ยดูไม่ได้นะเรื่องแบบเนี้ยโหดร้ายมึงมาดูได้ไงอายุถึงเท่าไหร่ยัง18ยัง
เฮ้ย โอ้ตาอายุ
เดี๋ยวนี้เขามีบังคับเล่าบังคับเองด้วยลงไปปุ๊บ
กินกระดูกไก่โอ้แดกทุกอย่างตัวเนี้ย
บังคับอายุ
กินทุกอย่างจริง กินเหมือนหมู
ลงไปในไหนเนี่ย
ในบ่อดิ
กินเหมือนหมูเลย
ลงดิเอา
นั่นอะไรมาอยู่วะเนี่ย
นี่อันเดียวกันในปอดมันยาว
โอ้โห
มันถึงไม่ตายไง อากาศหายใจมันมีมันดำที 3-4 วันถึงก็โผล่ที พรุ่งนี้มันต้อง
เดี๋ยวตายแล้วล่ะ
ฮะยังไม่ตายเมื่อกี้ดิ้นอยู่
ตายแล้วล่ะ
ใช้ไปทำแบบ น้องเอ๋ย
ไม่มีอาหารแล้วโอเคแล้ว ด้วยแม่งแดกทุกอย่าง
อืม แต่ปลาหลักมาเลยแหละ
กูให้ฟังไอ้เนบอกให้เข้ามาไม่เอา ยังไม่มารอ
ฟังไอ้เนี่ย
บอกไว้แล้วให้เข้ามา
กี้ไปเห็นรถพี่ตุ๋ยไม่อยู่ออกมา ป้าจุ๋มเขาทำไอ้นี่แล้วไงเลยไม่ค่อยอยากเข้าไป
เอ้ยกูเข้ามานั่งคุยกับมันทุกวัน
เขานั่งกัน นะ
นี่เขาบอกว่าไปถึงปุ๊บนะไม่รู้เขารู้ได้ไงเขาบอกไอ้ตุ๋ยมึงจะทำปลาอะไรตัวต้องสิบโล ทำอะไรกินไงกูเดินไปแล้ว
ใช่
จุ๋ม วันนั้นซีอิ๊วหมดอะ ไม่ใครว่ากูหรอก ยายเล็กลมโชยก็อยู่
วันนั้นเข้าไปไม่มีใครอยู่เลยมี
บางทีก็มาคุยกับกู
แต่แก๊งบ้านเขาอยู่เข้าไปคนเดียวเลยไม่มีใครอยู่เลย
ผมให้ฟังไม่อยู่
เออ
เดี๋ยวเรามาให้ตุ๋ย
ล้อเอาแล้ว
ไม่ออกเลยผ่าท้องเลย ต้มโค้ง
ทำมาก่อนเลยเดี๋ยวก็ค่อยทำมั่งนะ
มันกินยังไง
เนื้อมันดีออยเขาบอก
หั่นเป็นแว่นเนาะ
เฮ้ย
โอ้ดูได้อย่างปลาแซลมอน
แต่แฟนก็บอกดี ก้างบอกเนี่ย ต้องเลาะอีก
จะกระดูกแล้วมั้ง <laughs> กลางแล้วมั้งตัวขนาดนี้
ให้กระดูกเหี้ย
ดิมืด
น้ำแข็งกับซุปลงเลย
ไอ้เหี้ยยากนะ
โอ้ไม่ต้องไปไกลลูกเอาแถวนี้
ระวังมืออย่างเดียว กดลงไปเลยมีมันเขาคมอ่ะ
เฮ้ยแม่งเยอะนะ
ไม่ได้ซื้อดิ
ไม่เอามาอีก 20 บาทเอามาเพิ่มอีก20
นะเนื้อแม่งเยอะเลยนะ
ซื้อไหวอ่ะ
ที่ป่าเมซอนเลยนะ
เอามาเพิ่มอีก 20
ซื้อไหวไปไกลไหว มาโผล่ติดยอแถวสาแดงก็
เอ้ยแต่ตอนน้ำท่วมเขาได้อเมซอนก็ลืมเลยแหละ
ปล่อย
ไปกระชังขาย
มันออกเหรอ
เออ แต่เขาบอกให้แม่งแดก ปลาดุกทีวัน สี่ห้าตัวสี่ตัววันนะ ปลาดุกย้อนมันกินอ่ะ
เป็นโลอ่ะ เนื้อโยนใส่หม้อเลยต้องได้แล้ว
ไอ้โต้ง
เฮ้ยใครอยู่ใต้
คือเฮียอะไรวะ
กูขอแค่2 ชั่วโมงพอคลิปอ่ะ
ไอ้นี่มาจากอเมซอนหรือว่าไง
กูไปดูทางนู้นก่อน
ไอ้คนทำนี่มาจากอเมซอน
เริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนแล้ว
เดี๋ยวนะโต้งเดี๋ยวมืด
อ่า
ซาซิมิ
เดี๋ยวยุงมามึง
น่าจะแดกไม่ได้อะไรที่จะเต็มนี้
ปลาปะล่ะเป็นปลา
ไอ้นั่นหนังเลยใช่ไหม
ไอ้เฮียเนื้อเยอะเหรอ
เนื้อปลาหรือเนื้อจระเข้เอาให้แน่
เลย หนัง
นี่วิธีการแล่อยู่
มึงงั้น มันไม่ไปเอาทำไม่ส่งกระเป๋าหรอกโอ้
โอ้ที่แรกไม่น่าไปฟันมันเลยเกล็ดนะ
ครึ่งตัววะ
ระวังกระดูกขาดนะเว้ยต้น
ผ่ากระดูกมันใหญ่มันต้องกรีดไปงั้นแหละถูกแล้ว
แล้วกระดูกเอาไว้ได้เหรอ
นี่มาให้มันต่อกันเป็นตัวเลยไม่เอาขาดมันต้องใช้ฝีมือไม่ใช่โผล่ฟันมั่วตัวมันก็ฟันเละไปแล้วดิ
อ๋อ
ตัดหางตัดคอถูก
เน้นฝีมือเน้นฝีมือ
นี่เอาหมดเลยไอ้โต้งเขาจะเอาด้วยแต่กูจะต้องหมักดองกูก่อนแล้วกูก็แต่งก่อน
เอากระเป๋านะ
เดี๋ยว
เป็นเมื่อก่อนทำทาบูธแล้วแหละ
คนมีใครบ้าๆบอมารวยมาขอซื้อตรงสัก15,000ต้องขายบอกผมเยอะมาตั้งนานแล้วหลาย
ไปตั้งแต่500แล้ว
ผมไม่ให้ต่อเลยเหรอตก
500นี่ก็ไปแล้วไม่ต้องมามือ
กลับด้านเปล่าไง
ที่แบบนี้เอาก่อนได้บอกค่อยจับเย็บ
ไม่ได้มีดแทงเอาแค่นั้นแหละ
ไม่เองก็ต้องแบกอยู่แล้วตุ๋ย
ไม่ใช่มึงก็เอามีดแทงเขาใต้กระดูกอ่ะ
เราจับอยู่แล้วนุ่นยัดเรานุ่นยัดแล้วเราก็เย็บเหมือนเดิม
ไปทำยี่อะไรกันเนี่ย
เนี่ยมันกรีดไปขาดเลยเนี่ยให้ถึงหนังเลยหาหนังให้ถึงหนังล้อกระดูกไปเลย
ก็คือยกกระดูกออกมาเลยฮะ ต้องยกกระดูกออกมาเลยหรือเอากระดูกไว้
ไม่ยกกระดูกเอาดูกไว้
นี่ไงแล่มาแล้วนี่ไง
ดูไว้อีกเอาไว้ห้าแล้วกระดูก
เนี่ยไปเอา แล้วเนื้อไปก่อน
เนี่ยมัน
ข้างนี้หมูกับขิงซอยลงไปอีกนึ่งโอ้โห
อันนี้สันในนะ
แต่ใน
สันในโอ้โหเนื้อเยอะวะ
นี่สันในพี่ออย
เนื้อเยอะวะ
เนื้อ3 โล ก้อนละโล
โอ้แน่นอนเลย
เปิดนี่เอามีดสับนี่มาต้อง
อุ้ยจัด เดี๋ยว
ค่อยๆเลาะ
กรีดไปให้สุดดิไม่สุด
มันไม่สุดมันติดมันไอ้นี่ไงมันลอย
ติดเยอะนะ
เดี๋ยวจัดให้
นี่คือการทำถูกต้องห่อหมกต้องเนื้อล้วนๆ
ใช่
แค่เอาเนื้อออกมาก็ยากแล้ว
แค่ให้ตายก่อนนะตอนแรกอะ
ทันตายยังเนี่ย ที่ยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยแล้วแซวไหนเยอะแยะวะเนี่ย
แทงหงแทงคอไม่ตาย
โอ้ที่นี่มาบ่อยที่นี่เหตุการณ์แบบนี้เป็นปกติออย เดี๋ยวติดตะข่ายแดก
อ๋อมีป่านี่เหรอ
นี่มาแล้วสันในพี่หลุยปล่อยมีดดิ
นี่ต้นไม้ต้นเนี้ย
สันในมาแล้ว
ต้น
อืม
เนี่ยข้างเนี้ยคล่องเดี๋ยวข้างนู้นสบายแล้ว นะ
อืม
นี่ข้างนี้ก็ซ้อมฝีมือก่อนแต่เนื้ออย่าให้ติดหนังเลย
คราวหน้ามาตามโต้งเลย
เดี๋ยวเอาออกหมดเลย
แล้วหนังมันไม่สวยด้วย ถ้ามีเนื้ออยู่เน่าเหม็นอีก
ซาซิมิชิ้นนี้เหนียวหนึบเลยเว้ย
เหนือแม่งแน่นอน
คงบังคับแม่งแดกหมดเหี้ยปล่อยที100 ตัว100 ตัวไอ้สัตว์หายเกลี้ยง
แต่อันเนี้ยนะ
เอาแบบใช้ได้เอาแบบ
ก็ปลานิลก็หมดบ่อไอ้โต้ง
ต้องเปิดนี้แบบไม่ต้อง
น้ำใสกิ้งเลยอ่ะ
ไม่ต้องเปิด
ซาซิมิ
โล
นี่ข้างเดียวนะ
3 โลไม่เกินเนี่ยละไอ้ตรงแรกมา นี่ได้2 โลยังออย ยัง3 โล ไหนติดอยู่ต้อง
แต่เดี๋ยวให้มาเก็บนะ เอาเนื้อก่อนโต้ง เดี๋ยวก็มาแล้วเอา
เดี๋ยวผัดชาได้
นี่ไงอันนี้มันชิ้นใหญ่
นี่มันต้องแลกอย่างงี้ไงนี่มันต้องแลกอย่างงี้
ต้องทำแบบนี้ตั้งแต่แรก
มันจับไม่ได้มันหยิบไม่ถนัดเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวก็นี่
อีกข้างอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยเฮียแล้วต้องคนอีกดีกว่า
ไม่ต้องคนเยอะแยะหรอก
ต้องกวนอีกนะ
วนไปเรื่อยผัดกันสนุกดี ตับอ่ะ
ใช้ได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวมึงต้องล้างให้ดีๆมึงต้มใส่ตรงชูล้างเลยนะ
ล้างอะไรปะ
เมือกแม่งเยอะยิบหายเลย
อืม
ป้า
ล้างส้มสายชูหน่อยแล้ว
ใครบอกกูว่าให้แช่ส้มสายชู วันนี้
โอ้ยนี่ตัวนี้คือ
ต้มใส่ชูถ้ามีไอสารส้มก็กดสารส้มไป
ตีเด็ดเลยนะ
ส้มก็ได้ โอ้ข้างล่างเราคือมันตัวใหญ่ใช่ป่ะ
โอ้เอาไก่มาล่องูอีกแล้ว
รอก่อน สดกินจุดีกว่ามั้งจุตับปลาดีกว่าโอ้ย
อืม
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
คีบมันคีบกระดูกคีบที่มันกระดูกคีบมัน
อ๋อไม่เอาใส่มานี่ไว้ก่อน
แร่
ต้องให้ช้าเอาถุงโต้งใส่นี่ไว้จะมืดแล้ว มันเหลือครึ่งหนึ่งนู่น
นี่ใส่ไปตรงนี้แล้วมันเป็นกระดูกแข็งนะ
เออมึงโยนไปก่อนเออช่างมันเอางานใหญ่ออกก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนโลกกัน
งานเล็กไม่ต้องทำ
นี่เสียดาย
เนี่ย
งานเล็กยังไม่ต้องเอาลงงานใหญ่ไปก่อน
ต้องชอบเล็ม
ซาซิมิ
กลับว่ะ
มันต้อง อ้วนนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่เหลือต้องไปวางให้หมดแดก
อ้วนเนี่ยกินหมดบ่อเลย
เที่ยงอ่ะ เอาแม่ง ห้าตัวเหมือนอาณาจักรมาเลยอ่ะ
เสียงโทรศัพท์ใครอะ
แต่คนนึกคนที่มีควันด้วย
มันอะไรหรอกมองไม่ค่อยเห็นแล้วจะมืด เห็นอยู่
เสียงอะไรอะ เสียงดูดเหรอ เออ เนี่ยเหมือนของพี่เฟิร์นเลยบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าเหมือนของพี่เฟิร์นเลย โดนก็ตี
นะ
ถ่ายทำอยู่ เออถึงได้ไหมล่ะ
ฮะ
ล้อทิ้งได้ไงเหี้ยล้อไม่มีหาเลยนะ
ว่านะ ได้ไหม มีก้างอ่ะ เนี่ย จับโดนเราจะเอาไม่ออก
แอบครีม
โอ้โหเฮีย
ครีมกาย
ขีดยังไงวะ
อ๋อไปซื้อของดีกว่า
มาแล้วกูไม่ได้เหนียว
เฮ้ยมีดไม่คมหวย
ฮะ
ปลายมีดไม่คม
กูจะหั่นได้ไงอ่ะอย่างเงี้ย
ปกติปลามันเนื้อนิ่มนะ
เหนียว
มันไม่ใช่ปลานี้ดิ
ออกตรงนี้อันนี้ว่า
เนื้อแม่ง
มันพยายามจะหลีกเลี่ยงก้างนี่ว่า เอ๊ะ
มันต้องมีปลาปนกันไป แต่กล้ามใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ใช่กล้ามแบบ
เอออย่างว่าแต่ว่ามันหั่นลำบากนะ เดี๋ยวกูก้างกูจะหักตับเป็นต่างหากเลย เนื้อก็เอาเนื้อ ไงก็ได้กินวันนี้ แม่งยากตรงทำเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเกล็ดเนี่ยถ้าได้เนื้อมาก็สบายแล้ว
เว้ย
ไม่มีอะไรแล้วนิ่มแล้วแม่งไอ้เหี้ยไม่ได้ศึกษาก่อน ถึงก็ใส่เลยใส่แหลก
ว่าง่ายอะ
เฮ้ยเอามีดช้อนสั้นมา
<laughs>
นี่ทั้งชิ้นเลยมีกระดูกติดปลายหน่อยนึงนะ
เออนั่นแหละ เอาอะไรวะ
หักไว้หักกองไว้ เตรียมพร้อมไว้เดี๋ยวจะก่อไฟแต่ว่า ยังไม่ได้ก่อ เดี๋ยวให้มันถึงขั้นตอนก่อไฟตั้งน้ำรอเลย เอาเริ่มกวนเริ่มอะไรรอเลย ไม่เหม็นคาวอย่างเดียวอ่ะ เนื้อหวานนุ่มอยู่แล้วตัวนี้มันจบชีวิตตรงนี้
ไม่เดี๋ยวเราใส่เครื่องไปอะไรไปตีกวนไปไม่ค้างหรอก
ขนาดที่เมซอนแม่งไม่มีอะไรเลยแม้แต่เกลือมันเผาสุกแดกอ่ะมันอยู่กันอ่ะฮะเครื่องปรุงไม่มีอ่ะคนป่านะ แต่มันก็ยังดีมันกินอาหารสุกนะ
โอ้โหแดกดิบไม่แดกดิบแล้วไง
มันก็พัฒนาแล้ว เละมากไม่ดีเดี๋ยวเละแต่ว่าไม่เละ ยังไงก็ไม่มีเละ เป็นหมื่น หลุดมืออ่ะอย่าทำเป็นเล่นเด็ดขาดเลยพัวเลยหัวทิ่มเลยนะอย่าทำเป็นเล่น
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยนี่เปลี่ยน
นะ โดนนะ
มา